สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลduscore.net นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้เลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ในคู่ของสเปอร์นะครับผมก็ 2-0 นะครับสเปอร์ชนะไปนะครับตามโปรแกรมเลยครับผมได้ทุกราคานะทั้งเต็งทั้งต่ำนะครับผมสูงแรกนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับแมนซิตี้นะครับผมในพรีเมียร์ลีกครับเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับก็มาดูที่โปรแกรมนะครับผมก็กรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นทางของทีมต่อแมนซิตี้นะครับผมแมนซิตี้เป็นทีมต่อนะครับที่ครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกนะครับเดี๋ยวผมกดวิเคราะห์เลยสำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่ลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้คืนนี้นะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 85% เลยนะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สายสูงนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้ก็ลิเวอร์พูลมีอยู่ 37% นะครับส่วนแมนซิตี้มีอยู่ 50% นะครับก็เป็นทางของแมนซิตี้นะครับที่มีโอกาสชนะได้มากกว่านะครับผมต่อแค่ครึ่งลูกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปที่แมนซิตี้แล้วกันนะครับไม่น่าจะแพ้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะตี้น่าจะเอาชนะได้นะครับเฉือนๆไปก็ยังดีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นสูงแรกสูงเต็มหรือว่าจะเล่นเต็งที่แมนซิตี้ก็ได้นะครับผมจะเล่นสูงหรือว่าเล่นเต็งก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ตามโปรแกรมได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากได้โปรแกรมนะครับอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาขอรับโปรแกรมได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมการวิเคราะห์นะครับสำหรับใครที่เห็นด้วยก็ตามมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ